ในปัจจุบันนี้การเกษตรของเวียดนามนั้นเริ่มทิ้งห่างการเกษตรไทย ทั้งเทคโนโลยี ระบบการจัดการ แล้วก็ความรู้ความสามารถของเกษตรกรในการที่จะเพิ่มผลผลิต แล้วก็ทำให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หน่วยงานรัฐรู้เกษตรกรไทยก็รู้นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า อย่างเช่นข้าวของไทยเนี่ยตั้งแต่ก่อนเนี่ยเคยมีคุณภาพแล้วก็ผลผลิตต่อไร่เนี่ยพอประมาณในปัจจุบันเนี่ยพอๆกันครับกับเวียดนาม เพราะผลผลิตต่อไร่นั้นไม่ห่างกันมาก ระหว่างไทยกับเวียดนามในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันนี้ผลผลิตข้าวของไทยต่อไร่นั้น ต่ำกว่าเวียดนามมากๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือที่ห่างชั้นกันมากเลยก็คือ ในเรื่องของต้นทุนต่อไร่ ต้นทุนต่อไร่ของเวียดนามนั้นถูกกว่าไทยเยอะครับ แต่ปัจจุบันนี้ประเทศไทยนั้นในเรื่องของต้นทุนเนี่ยรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย แทบไม่มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนเลย แต่เวียดนามตรงกันข้ามเลยครับ เวียดนามหน่วยงานราชการของเขา รัฐบาลเวียดนามเนี่ยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรของเขาเนี่ยลดต้นทุนในรูปแบบของเกษตรแบบธรรมชาติ ขาดเหลืออะไรรัฐบาลเวียดนามเนี่ยส่งเสริมประชาชนส่งเสริมเกษตรกรของเขาอย่างเต็มที่คล้ายๆกับจีนเลยครับ แต่พอมาดูเกษตรกรไทยเนี่ยรัฐบาลแทบไม่มีมาตรการอะไรส่งเสริมให้เกษตรกรไทยได้พัฒนาในเรื่องนี้เลยครับ โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวครับ ผมยกตัวอย่างครับว่าอย่างเช่นพันธุ์ข้าวเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยพันธุ์ข้าวของไทยก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์นั้นก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน เช่นสายพันธุ์ดีๆนะครับ ไม่รวมมะลิกขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ สายพันธุ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ดีพอสมควรผ่านการวิจัยออกมาอยู่ตลอดนะครับ แต่การวิจัยข้าวนั้นมีความเชื่องช้ามากครับ เวียดนามเขาไปไกลแล้วนะครับ เวลาที่ส่งข้าวหอมมะลิไทยไปประกวดในตลาดโลกครับ บางปีเวียดนามชนะ บางปีเขมรชนะ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ไทยคนเดียว หรือว่าไม่ใช่ไทยประเทศเดียวนะครับ ที่ทำข้าวได้ดีที่สุดในโลก ไทยยังย่ำอยู่กับที่ แต่ว่าเวียดนามเขมรนั้น เขาเริ่มก้าวหน้ากว่าไทย แล้วที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของข้าวปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรไทยเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยมีข่าวว่านำเข้าพันธุ์ข้าวจากเวียดนามครับมาปลูกที่ประเทศไทย จนรัฐบาลต้องบอกให้ชาวนาบอกว่าอย่าปลูกเลยครับมันเป็นข้าวของเวียดนาม พอปลูกแล้วจะไปขายแข่งขันกับพ่อค้าแม่ค้าของเวียดนามเนี่ยมันก็อายเขาในตลาดโลก ประมาณนี้นะครับ ในช่วงหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดข้าวสายพันธุ์ของจัสมินครับในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นว่า เกษตรกรไทยหรือว่าความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรไทยในปัจจุบันนี้ แพ้เวียดนามอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วเกษตรกรเวียดนามนั้น ภาคการเกษตรเขาจะมีความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกสูงกว่าเราขึ้นในทุกๆปี เพราะว่ารัฐบาลสนับสนุนในเรื่องของการลดต้นทุน สนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยี พอหันมาดูที่เกษตรกรไทย รัฐบาลแทบไม่กระดิกตัวเลยครับ เทคโนโลยีไม่ต้องถามหานะครับ เกษตรกรไทยหาเอง ในเรื่องของต้นทุนเกษตรกรไทยก็ลดต้นทุนเอง รัฐบาลไม่เกี่ยว ทำไมไทยถึงลดต้นทุนไม่ได้ รัฐบาลถึงส่งเสริมไม่ได้ จะทำอะไรสักอย่างในการที่จะลดต้นทุนให้กับเกษตรกรเนี่ย ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับว่า เอ๊ะ นายทุนผู้สนับสนุนพรรคเนี่ยเขาจะว่ายังไง ดังนั้นรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้หรือชุดไหนก็ตามนะครับ การลดต้นทุนของเกษตรกรไทย การส่งเสริมให้เกษตรกรไทยนั้น มีเทคโนโลยีในการทำการเกษตรดีๆใช้เหมือนประเทศอื่นเขาเนี่ย แทบไม่มีเลยครับ ทำไมไม่มีก็อย่างที่ผมว่านะครับว่า นายทุนสนับสนุนพรรคการเมือง อะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อนายทุนในเรื่องเหล่านี้ แต่ในเรื่องของนายทุนอาจจะไม่ทุกคนนะครับ แต่นโยบายที่เกี่ยวกับเกษตรกรที่มีผลกระทบต่อนายทุนบางคนเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ผลักดันออกมาได้ยากมากๆครับ ดังนั้นสาเหตุเหล่านี้จึงเป็นสาเหตุที่เกษตรกรรมของเวียดนาม หรือว่าความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรเวียดนามนั้นมีสูงกว่าไทย แล้วก็จะเริ่มห่างชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้ หรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานราชการของไทยยังมีความสามารถในการที่จะส่งเสริมเกษตรกรได้น้อย เพราะอ้างว่างบประมาณไม่มีรัฐบาลมีเงินน้อย การพัฒนาต้องใช้พัฒนาด้านอื่น อันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พัฒนาคมนาคมถนนหนทางไฟฟ้าประปา อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าก็ต้องแยกด้วยว่าการเกษตรเป็นหัวใจหลักของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องพัฒนาด้วย เพราะว่าต่างประเทศเขาพัฒนาควบคู่กันไป ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เกษตรกรปลูกแล้ว จ่ายเงินชดเชย เพราะว่าสินค้าการเกษตรราคาถูก มันเป็นการลูบหน้าปะจมูก แก้ปัญหาไม่สุด แก้ปัญหาไม่เสร็จ รัฐบาลชุดใหม่มา ปีหลังมา ราคาสินค้าตกต่ำ ราคาอ้อยตกต่ำ ราคาข้าวตกต่ำ ก็ต้องแก้กันแบบนี้ วนไปวนมาเป็นวัฏจักรอยู่เรื่อยๆ มันไม่ไปไหนสักทีครับ ทั้งๆที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็มีปัญหาแบบไทยเช่นกัน อย่างจีน อย่างเวียดนาม อย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็มีปัญหาอย่างไทยเช่นกัน แต่สุดท้ายเขาก็ออกจากวังวนนี้ได้ ทำไมครับ รัฐบาลเขาจริงจังในการที่จะลดต้นทุนให้กับเกษตรกร นำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดต้นทุน สนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตอย่างจริงจัง ไม่ใช่ส่งเสริมนายทุนให้ขายอย่างเดียวครับ ต่างประเทศก็ทำแบบนั้น แต่ประเทศไทยนี่จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ปัจจุบันนี้ทำให้เกษตรกรต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเดียว หวังจะพึ่งพาหน่วยงานรัฐเนี่ยยากครับ ถามว่าหน่วยงานรัฐมีไหม มีครับ ถ้าเทียบกับเวียดนามนะครับ หน่วยงานรัฐของไทยที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการเกษตรนี่มีเยอะมากนะครับ กระทรวงทบวงกรมเนี่ยท่านคิดดูนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมีกี่กรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร แล้วหน่วยงานในพื้นที่ในจังหวัดในอำเภอเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน บ้านอื่นเมืองอื่นเขาไปไกลแล้วครับ อย่างเช่นเวียดนามอย่างเช่นจีนเนี่ยรัฐบาลก็ส่งเสริมเต็มที่ พอเกษตรกรไทยบอกว่าให้ทำอย่างเวียดนามให้ทำอย่างจีนบ้าง ก็เอาแล้วครับข้ออ้าง รัฐบาลจะไปอุดหนุนเกษตรกรไม่ได้ มันผิดหลักการโค้งการค้าอะไรของเขานั่นแหละ แล้วถามว่าจีนทำไมทำได้ เวียดนามทำไมทำได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะครับ ที่กลัวนายทุนขายปัจจัยการผลิตไม่ได้หรือยังไง ตัวอย่างง่ายๆที่เกษตรกรเวียดนามเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันสูงกว่าเกษตรกรไทยก็คือ ในเรื่องของข้าวแล้วก็ทุเรียนครับ ยกตัวอย่างทุเรียนก่อนเลยครับ ทุเรียนเนี่ยเวียดนามแต่ก่อนนี่ไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของทุเรียนนะครับ พอทุเรียนไทยส่งไปจีนมีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งที่ส่งออกไปจีน ทุเรียนไทยบอกว่ามีคุณภาพรสชาติดีคนจีนชอบ ขายที่ไทยราคาโลละร้อยกว่าบาท ไปถึงจีนนี่โลละสามร้อย สี่ร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทก็มี พอเวียดนามรู้แค่นั้นนะครับ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก เทคโนโลยี ต้นทุนการผลิต รัฐบาลส่งเสริมเต็มที่ สุดท้ายไม่กี่ปีนะครับ ห้าปี หก ปีผ่านไป เวียดนามส่งออกทุเรียนไปจีนได้ มหาศาลเลยครับ บางช่วงเนี่ยส่งออกมากกว่าไทยด้วยซ้ำ ทุเรียนเวียดนามนี่มีคุณภาพไม่แพ้ไทย แต่สุดท้ายเขาก็ตรวจเจอว่ามีสารปนเปื้อน เขาก็กลับมาแก้ไข หน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐ เขากุลีกูจอในการที่จะแก้ไขปัญหา แต่มาดูที่ไทยเป็นไงครับ มาดูที่ไทยเนี่ยอ้างได้แค่ว่า ทุเรียนไทยราคาดี คุณภาพดี เพราะเราดินดีน้ำดี แต่สุดท้ายเป็นไงครับ พอจีนบอกว่ามีสารตกค้าง สารเหลืองเคลือบมากเกินไป พอมีข่าวสักพักหนึ่ง เงียบ ผู้มีอำนาจหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง เงียบกริบครับ เป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง หลังๆมาก็เงียบ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐที่ตัวเล็กตัวน้อยนี่ ผมไม่โทษนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ แต่คนที่ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยมีอำนาจตัวจริงเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ เกษตรกรไทยเดือดร้อนแบบเนี้ย นิ่งเงียบ พอเป็นข่าววันสองวัน ผมสั่งการไปแล้ว อย่างโน้นอย่างนี้ สุดท้ายเป็นยังไงครับ เรื่องเงียบจนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นความชัดเจนนะครับว่าระหว่างเกษตรกรของเวียดนาม แล้วก็เกษตรกรของไทยนั้น การส่งเสริมจากรัฐนั้นแตกต่างกันมาก การส่งเสริมจากรัฐที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เกษตรกรเวียดนามเนี่ยก้าวหน้ามากกว่าไทย ทั้งเทคโนโลยีแล้วก็การลดต้นทุนการผลิต เกษตรกรไทยต้องพึ่งตนเอง เกษตรกรเวียดนามพึ่งตนเอง แต่รัฐส่งเสริม อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างไทยกับเวียดนาม จึงทำให้ผมมองว่าการเกษตรของไทยนั้นเริ่มที่จะล้าหลัง แล้วก็การเกษตรของเวียดนามนั้น เริ่มที่จะทิ้งห่างการเกษตรไทยออกไปในทุกๆปี ถ้าการเกษตรไทยเป็นแบบนี้วันหนึ่งเราจะแพ้เวียดนามอย่างหลุดลุ่ยแน่นอน ในทุกๆเรื่องในด้านการเกษตร เพราะการส่งเสริมจากหน่วยงานรัฐ ความจริงใจของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการเกษตรนั้นมันมีความแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ เกษตรกรไทยเนี่ยผมคิดว่าสู้แล้วก็ไม่น้อยหน้าต่างประเทศอยู่แล้ว ถ้ารัฐบาลส่งเสริมอย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าไม่ส่งเสริมอย่างจริงจัง ผมก็คิดว่าเกษตรกรไทยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวได้ แต่จะปรับตัวในรูปแบบไหนนั้น ผมยังเชื่อมั่นในใจลึกๆว่า เกษตรกรไทยมีความสามารถที่จะทำได้ ถึงแม้ว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยจะไม่เคยมีความจริงใจกับเกษตรกรอย่างเราๆก็ตาม ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงขาลงของเกษตรกรไทย แต่ผมคิดว่าในอนาคตเกษตรกรไทยจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ไม่ช้าก็เร็วครับ